โสดเด้อ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
มากับน้องเนาะมื้อนี้เนาะโสดคือเก่า
ควรนะ
โอ้ย
เอาได้
เป็นตาซ่ากราบทักทายสบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับคำแสงบ้านนาเนาะคือเก่าแล้วก็น้องสาวเต้นอ่ะสวัสดีกล้องแน่
สบายดี
นี่เพิ่นมาแต่บ้านเลยโอ้ย
เสียแล้ว สบายดี
เออกับน้องรัดน้องเตี้ยนเนาะมื้อนี้เนาะคำแสงเลิกการเนาะมื้อนี้เลิกการตอนเที่ยงนี่ก็มาห้องน้องเพิ่นแล้วก็สิชวนสิไปเป้น้องเพิ่นเนาะมื้อนี้
เฮาสิไปไสอะ ฮ้อนๆแบบนี้
น้ำปั่นจะสองสามสี่ห้าจอก
สิพาเพิ่นไปเป้เป้เป้อันนั้นเนาะกินตำส้มแล้วก็น้ำเนาะน้ำปั่นน้ำหยังนี่แหละนี่แหละร้านบ่ไกลดอกใกล้ๆนี่เนาะไปกินพอแบบเออโดนๆกินนำกันเทื่อหนึ่งหั้นนะบ่ค่อยมีเวลาเนาะจักหน่อยคำแสงก็ไปการคือเก่าอีก
โอ้ยแฮ่ง
ลุกแต่นอน
จะส่วนเขากินดูเห็นว่าแหนะแก้มก็ออกเลย
โอ้คนน้อยๆพูดคนแก่บ่ออกพู้
ห่านยาขาจับ
อืม
น่ากลัว
แต่ยางมันยังบ่อยู่นะ
แต่อยากซ่องผมดอก
อ่าผมยังผมยังอีกแล้วท่านผู้ชม
ลุกแต่นอน
อืม
อืม
คำแสงก็เลิกการมาเนาะน้องเพิ่นก็มาแต่เรียนมาแต่มาแต่ด้นแล้วแหละมาแต่เรียนก็มานอนเต้นก็มาแต่บ้านเนาะเพราะว่าร้านร้านเพิ่นเปิดแล้วร้านบ่อนเพิ่นเฮ็ดเวียกหั้นแหละร้านทัดดาวันเนาะ
เดี๋ยว
เพิ่นก็เลยพามาสิไปเฮ็ดเวียกตอนแลงนี่เนาะเริ่มเวียกเนาะ
ไปอุดหนุนข่อยหน่อยเด้อไปให้ติ๊บข่อยหน่อย
หึ
ไปให้ติ๊บข่อยหน่อย
เออตอนแลงเนาะสิไปนั่งเล่นอยู่ร้านเนาะไปจิบเบียร์จักสองสามแก้วนะแซวสาวหั้นนะ
แต่สาวโอ้ยบัวดูแหละ
เออ จิกเอาจิกเอา
ไปเดี๋ยวจ้ะ
ไปเตรียมติเลย
โอ้ยบ่อยากได้ใส่เกลือเข้าไปโดด
ได้แล้วบ่
ไปเด้
ขี่รถไปเนาะไกลๆเนาะ
<laughs> กี่รถ
ไกลๆ
น้ำมันเท่าไร
ไกลๆนี่ขี่รถเนาะเดี๋ยวมื้อนี้สิไปเป้เนาะอยากหยังเต็มที่เลย
อยากยังสั่งให้เบิดหาน
อืมงบเรามีสี่สิบพัน
<laughs>
งบเรามีสองร้อยเนาะอยากหยังสั่งเต็มที่มื้อนี้
อ๋อเต็มที่เลย
สองร้อยก็ห้าหกสิบแล้วเด้
ว่าตำหอยแครงเหรอจะเอาตำเนี่ยตำกบบ่
พอบ่ซั้นน่ะ
ยังตำ
เงินข่อยพ่ออยู่บ่
ทะเลตำปูม้า
ข้อยนี่พออยู่บ่สิซื้อเงิน
น่าได้บอกกระจักหมกเรา
<laughs> ไปลุก
ดุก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 อัดบ่
ไป
เขาบ่เอาเงินไปหรอกไอ้คำแสงขี่
ห้อง
อื
อาจจะบ่หอม
ถือไปเผื่อโลดอย่าเงินบ่พอ
โอ้ย
อัดโลด
เจ๊คน
ไปเนาะเราก็สิออกเดินทางไปสิก็ บ่ย่างไปดอกมันแดดมันก็ใกล้เติบอยู่ดอกขี่รถจักสองนาทีเนาะ
ควรนะ
โอ้ย
เอาได้เยอะ
เป็นตาซัง โอ้ย ไปล็อกห้องไป
สาว
เฮ้ย
อ้าถูกสาวมาสาวเบอร์สี่
จะได้
เอ้าเอ้า
บ่มูมันสิมาสมัครเรียนอยู่ห้าเด้
เอ้า
บ่หลุละนั่งก็เต้นสมลงมันเลย
ใช่เบิ่งหน้านี่
นี่เด้เป็นไงบ้าง
แล้ว
ใช่พ่อใช่แบบได้เบิ่งหน้า
เบิ่งผู้ว่ามันยังว่า
ลำผู้บ่าว
เปล่าว้าว
สนตีนแตกเด้
มึงเห็นบ่หันแปลงรถนี่เขาเขียนสว่า
ถามว่าผู้ว่า
ซื้อมาจากอะไรเนี่ย
กำลังสิเนี่ย
สอง
อย่าเลยบ่ไปเขาไปผู้เดียวเขา
อีก กระจอก เอ้ยไปไปไป
ไปเถอะคนดี
ไปเจ๊บ่ไปบ่
อ้าอย่าไปถอย
ไป
กินตำสม
พี่ใส่
นี่เด้นี่นี่นี่ขอ
อ๋อ กูเจ็บท้อง
ไป
เออเดี๋ยวกูจะไปร้านเพิ่นนะกูว่ามียังป่ะนี่
ไปไปเฮา
ไปเต้นผู้ขึ้นรถผู้ ขี่นำกันเลยน้องที่จะ
โอ้ยเช้าทะเลจาก
เออ โอ้ยโอ้ย ล่มไหม ไปเจอกันอยู่ห่านพี่น้อง
ตั้งใจดีเนาะ
ไปเอาไว้นั่งอุ้ยพัดลมเถอะเนาะ เออนั่งใส่กันนะนั่งนี่แหละ
นั่งนี่
เออ
ไม่ <laughs> สินั่งใจกับอะไรนะ
อ่ะสร้างเต็มที่มัน <laughs> อย่างละอย่างละร้อย ถามเบิ่งตำตำกุ้งตุงกุ้งสดมีบ่
เอาทะเลรวม
เอาตามแบบ
เฮ้ยมันไก่แล้วนะงบมา
เอาส่ำงบเด้อ งบมีหกหกสิบพัน งบมีสองร้อยสั่งเต็มที่
มัดค่าน้ำได้ไหม
ค่าน้ำจ่ายเอง
เดากันมา
<laughs> เออ
อ๋อ
ก็
จำได้ไหม
เอ้แม่ค้ามาเลย เฮาก็ย่างออกมาซื้อน้ำให้นางเอกเพิ่นเนาะ พู้นางเอกเพิ่นสองคนนั่นแหละก็เออบ่เป็นหยังเอาใจเพิ่นหน่อยหนึ่งท่านผู้ชม มาออกมาซื้อน้ำเนาะก็มาฮอดอ่าร้านซื้อน้ำเนาะมาสั่งให้ซุเพิ่นนั่นนะมีน้ำมะพร้าวแล้วก็ปั่นละมุดเนาะตามซุเพิ่นสั่งมาหั้นแหละเอาให้เอื้อยเพิ่นปั่นท่าเนาะจักหน่อยเรานั่งท่าหน่อยหนึ่งจักหน่อยเราเอาไปให้พวกนางเอกเพิ่นเฮาก็ซื้อน้ำมาให้เอ่อนางเอกเพิ่นเนาะ
เป็นของข้อย
บ่าของเจ้ามันหมดข้าวโพดเบิดข้อยเอาอันนี้ให้ปั่นละมุดละมิดให้
เอา เอาเอ้ย เป็นหมดข่าว
อ่ะข้อยเต้นมะพร้าว
บ่ได้มักพร้าวเขาสั่งมักพร้าว
อ่ะ เต้นทางมะพร้าวเจ้าสั่งข้าวโพดมันบ่ได้ข้าวโพดเบิดเอาละมุด
โคตรแซ่บเลย
ฮ้อนแดดเนาะแดดอีหลีเนาะ
ฮ้อน เออเออเอา
เปียกหมดเลยเด้อ้าทุกข่าวเลยเปียกหมดแล้วเสื้อ
โอ้โหมันเป็น
สิแล้วแล้วท่านผู้ชมสิแล้วแล้ว
มันเป็นหอยสเต็กเลย
เอื้อยเพิ่นตำสิแล้วแล้วเนาะมาแล้วครับอ้าย
นั่นแหละ
ผู้สาวท่านผู้ชมมื้อนี้ข้อยก็มากับน้องสาวเนาะมากับน้องสาวสองคน
เต็มปากเลย
มาก็โสดเนาะท่านผู้ชมมากับน้องนะมาแบบโสดๆนะมื้อนี้นะบ่มีหยังหรอก
เพิ่มเติมคือโสดคือเก่า
โสดเด้ออ้าวพี่น้องประเด็นหาอยู่พี่เนาะอันนี้รวมทะเลเด้อ้าวทะเลบ้านทะเลทะเลอันนี้ทะเลบางยอนี่มีตีนไก่นำ
เป็นไงของข่อย
พี่น้องมันใช่ไก่ทะเลพี่น้องอืมมีไก่ทะเลเฉย
ยังแม่ค้าของขาย
ได้กินตำส้มเด้ออ่า
ว้าว
อ่ากินกินเต้น
ถ่ายรูปก่อนจักหน่อย
ปะเถอะ <laughs> กินแม่อะไรยังก็แทงตาซ้ำ
นางเอก เอ็ม วี
มันนี่ครับแซงก็มากับน้องสาวเนาะอืมมาอีกแล้วเรื่อยๆพี่น้องเรื่อยๆแน่เต้นพอบ่กิน
บอกบ้าง
เอาแม่กล่องนะเอางามๆแม่กล่องงามเสียลงปกเอาเด้อคิวแล้วก็แนวกล่อง
อืม
ขออภัยโทษ
กินเบ็ดเสือกู
บ่ว่าเสียมึง
อ๋อ
เสือกูนุ่งเสือกูน่ะโอ้ยเนาะอีเมียเอ้ยเป็นเป็นสะอาดดิเอ็นเบิดเสือเขา
เอาแม่แม่
เอาดิไอ้อ้อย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 ช่วยแหน่มันจะตุกแต่ละวะ
พอกินกิน แล้ว
โอเค
ยังอีกจานหนึ่งท่านผู้ชมเด้อพี่น้องเด้อนี่นะเมื่อวานนี้ก็กินแล้วเนาะกินกับกินกับกินกับเมียน้อยบ่แม่นกินกับน้องโสดอยู่
เอาว่าโสด
กินกับเมียน้อย
วันนี้ก็กินกับน้องเนาะน้องน้องบี้กับน้องนี่มื้อนี้ก็มากินกับน้องเต้นกับน้องรัดเนาะ
เมื่อก่อนก็กินอีก
อืม
โอ้ฝากฝากกินฝากไปเบิ่งอันนั้นไหม
ไปเบิ่งอิหยัง
เอ้าวางนะเขาวางเกลือ
เอาบ่น้ำ
ถามได้อายมึงเห็นบ่
ปาโธ่มากับน้องเนาะมื้อนี้เนาะโสดคือเก่า
เอาคุยกันยังไงห้ามกัน
อืม เจ้าพ่อเจ้าอุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะ
กินเลย
มาเจ้าอุดมสมบูรณ์
เออมันจะมือ ไม่สิคือเจ้าขาดสารอาหาร
ปานนั้นลดหุ่นเด้ออย่าว่ากินข้าวแลงข้าวหรอก
อืม อืม
ขาดว่ากินยามใดก็
กินส้มต้นส้มโตเต้นผู้น้อยก็กินน้อย นี่ผู้ใหญ่ก็กินหลายนี่กินหลายโพดใหญ่
เขาเพชรแล้วมันอยู่น้อย
เอาบ่แม่นของเฮาเด้อ
พี่น้องอยู่พี่น้องอยู่
โสดเด้อ
เป็นอะไร
มาอีกแล้วโคกที่สองพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้เป็นกุ้งสดเนาะ ปลาโธ่
เบิ่งสิก่อน โอ้
กุ้งสดเนาะ อืม
ว้าวว้าวว้าว
ไว ไวให้เจ้าไว
แซ่บเลย
เบิ่งจักคำเนาะเมื่อวานนี้ก็นี่แหละน้องตำให้กินเนาะแบบนี้แหละ น้องบี้นะ
แล้วแน่นอน
มาหนาน้อง อืม มาเต้นนะแม่บ่ทันบ่ได้ ผู้กินสะดวกนะผู้กินหลายนี่ก็หลายซะได้
ยั่วๆจ้า
อืม
ยั่ว
เอาแนมกล่องอีกบาทหนึ่ง แนมติดเลย โอ้ยคือปลาบู เอ้ากิน สิแตกเนาะ
เกิด
สิแตกได้เด้บัด อืม เอาเข้าไปแล้ววางมาคืนมึง แล้วสิปะ
ผักเด็ดเจ้า
เอาไว้
เออ กินตัวเด็กได้
สวดเด้อ <laughs> เอากินกิน
อันที่ก่อน
อืม
โอ้ นี่เนาะท่านผู้ชม กุ้งสดๆเลย
อืมนะ
อ่อนบ่แม่นแล้วสิมา
君の虜になってしまえばきっとこの
คิมินาโตะ
อืม
พักก่อนก็ได้เจ้า พักกินก่อน
เรารู้ไม่โฆษณา
หยุดให้เต้นกินก่อน
เบรกเบรก
อืมพักโฆษณาเจ้า
มันมันมาตอน
หลายโพด กะบ่มีหยังหลายเนาะท่านผู้ชมเนาะเราก็นี่แหละพาน้องๆเพิ่นมากิน กินข้าวกินอันนี้นะกินตำนี่นะพี่น้อง ตอนเพลเนาะ ตอนเที่ยงๆนี่แหละ คิดอยากแหน่แหละ ก็เลยขอขอเงินมาใส่เนาะ ให้น้องๆเพิ่นกินน่ะนะซุเพิ่นกินอิ่มก็
โอ้ยน้องสายงามเลย
อ้ายก็ดีใจ นะ
อืม โอ้ยสิให้
เบิ่งนี่เอ้า
กิน
ว้าย
บ่ต้องกินสิมันกินได้
เอามืออีเลย เออเมื่อก็บ่ลิ้นน้ำดอก
เพื่อนใจ
ใส่มืออีเลยจะเบิ่งพู จะพอจะยัง
จังกับจอกกับ
อ้วนพีดีงาม ก็บ่มีหยังหลายท่านผู้ชมเราก็สิได้มาลาปิดคลิปอยู่บ่อนนี้เนาะ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คำแสงเนาะเป็นกำลังใจให้แหละ คือเก่าคิดฮอด เอฟ ซี ซุผู้ซุคนเด้อ บ๊ายบาย บายกล้อง เออ อ้าวนึกว่าท้องฟ้าบ่แม่น สังกะสี